เฉลยแล้วแม่นางเอกดัง โพสต์แหกลูกสาวที่แท้คือแม่ของนางเอกพิมพิมประภา ดราม่าระอุหลังจากมีการแชทโพสต์หนึ่งที่ระบุว่าเป็นคุณแม่นางเอกออกมาแหกลูกสาวด้วยข้อความแรงมาก โดยโพสต์ดังกล่าวเผยว่า Statement มาโชว์หน่อยนะที่ให้สำว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาทนี่อะไรตอนไหนขอดูหน่อย ถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชม นอกจากนี้แม่นางเอกได้โพสต์อีกหลายๆโพสต์ ทั้งดูกล้องแล้วต้องเสียใจ ได้ยินทุกคำดูถูกที่มาจากคนภายใน เสียใจเกินกว่าจะพูดคำใดๆออกมา ขอบคุณที่ทำให้เห็นเป็นบุญตาก่อนจะลาจากกัน และฉันอโหสิกรรมให้ทุกอย่าง ทุกการกระทำ กรรมใครกรรมมัน ชดใช้กันให้หมดชาตินี้พอ ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราไม่เจอกันมองกันไม่เห็นอีกเลย รวมไปถึง status ยาวๆ หลาย status จากคุณแม่นางเอก ที่โพสต์เกี่ยวกับความเจ็บปวดที่เจอเกี่ยวกับลูก แม่จับพนักงานทุจริตได้แล้ว แม่มีเพื่อนสนิทที่รักกันมาก แม่ได้พนักงานใหม่ที่ช่วยงานแม่แล้ว แม่อยากไปอยู่ต่างจังหวัดในบั้นปลาย บางเรื่องแม่เจอปัญหาบางเรื่องน่ายินดี ถ้าคนที่เอาเราไปพูดด้วยความเป็นห่วง เราก็คงดีใจ แต่เปล่าเลยที่ติดตามเฟซเราตลอด เอาทุกเรื่องไปเมาส์ ดูเป็นเรื่องน่าตลกขบขันในวงสนทนา ทุกคำดูถูกเยาะเย้ยที่มาจากคนในบ้านกำลังพูดถึงคนที่อุ้มชูเลี้ยงดูมาแบบนี้ เจ็บจนจุกจริงๆ ดูจากคลิปพวกคุณดูถูกหมดทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่ควรยินดี เสียใจจากคำดูถูกคนอื่นไม่เสียใจเท่าคนที่ดูถูกเราคือคนที่เราเบ่งออกมา ถ้าไม่เห็นคลิปในกล้องภายในบ้านตัวเอง ก็ไม่เคยเชื่อว่าคนที่บอกใครๆว่าเป็นห่วงม้า ที่ทำงานหนักแต่ลับหลังกลับพูดจาดูถูกกันได้ขนาดนี้ แม้แต่งานแต่งก็ยังกลัวว่าจะไปทำให้บรรยากาศในงานเสีย ขอมอบถ้วยกตัญญูให้ทุกคน ถ้าจะมีคนผิดฉันก็ยอมรับผิดเองที่เลี้ยงดูอบรมมาไม่ดี ทำให้ลูกเคารพนับถือไม่ได้ และหลายครั้งที่พยายามเลี่ยงจะปะทะแล้วแยกตัวออกมา เพราะอดทนกับคำพูดการกระทำที่ไม่เคารพ ไม่ให้เกียรติไม่ไหว ขอโทษที่อ่อนแอเกินไป ถ้าทนได้ก็อยู่ต่อไปได้ ก็ไม่มีปัญหา อยู่ได้แบบไร้ค่านะ แต่พอเดินออกมาบอกว่าเราเอาแต่ใจ อยู่หรือไปยังไงก็ผิดอยู่ดี จะให้อดทนตรอมใจเสียน้ำตาตลอดชีวิตเลยก็คงไม่ไหว ขอโทษด้วยที่อดทนไม่ไหวแล้วจริงๆ สิ่งที่เจ็บปวดไม่ต่างกันคือมีผู้ใหญ่ให้ท้าย บอกว่า น่าสงสารทำแบบนี้สักวันจะไม่เหลือใครไม่เป็นไรเลยค่ะถ้าจะไม่มีใคร เพราะถ้าอยู่ต่อไปเพื่อให้มีคนรอบกาย แต่จ้องจะผิดดูถูกนินทากันแบบนี้ อย่ามีมันเลยขมดพลังงานชีวิตเปล่าๆ คุณมีเงินมีรายได้ ฉันคนเป็นแม่ดีใจยินดีกับคุณ แต่คุณไม่ควรเอาความสำเร็จของคุณมาดูถูกใคร โดยเฉพาะคนที่ผลักดันคุณจนมีวันนี้ สิ่งที่คุณควรทำคือขอบพระคุณทุกคนที่มีส่วนทำให้คุณมีวันนี้ต่างหาก ต่อมาสืบทราบมาว่าคือคุณแม่สิการตั้งประภาพร แม่ของนางเอกสาวพิมพิมประภาตั้งประภาพร แต่ยังไม่ได้รับคำตอบว่าคนที่แม่ของเธอโพสต์ถึงนั้นจะเป็นใคร จะใช่ลูกหรือไม่ หรือจะเป็นลูกคนไหน เพราะมี3คนอย่างไรก็ตามรอให้พิมพิมประภาออกมาเผยถึงเรื่องนี้อีกครั้ง